เป็นเรื่องอีกแล้ว เอ้ชุติมาฟาดเดือดอีกรอบ โพสต์แบบนี้มีนัยยะหลังดราม่าอดีตแฟนแฉยึดรถยึดบ้าน จากกรณีดราม่านางเอกรุ่นใหญ่เอ้ชุติมา ถูกอดีตแฟนหนุ่มร้องทุกข์ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อ อ้างว่าถูกเอาเปรียบข้อสัญญาที่เอได้ให้ไว้ ก็คือโอนรถและบ้านให้ ตอนนี้ทั้งหมดกำลังจะถูกยึด ซึ่งต่อมาทางเอ้ชุติมาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ได้ออกมาโพสต์โต้กลับประกาศเตรียมแถลงข่าวชี้แจงเรื่องทั้งหมด และล่าสุด สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวเอได้โพสต์ข้อความอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ โดยเจ้าตัวระบุไว้ว่า ชาวนากับงูเห่ามันมีอยู่จริง พร้อมเขียนแคปชั่นไว้อีกด้วยว่า แล้วเจอกันค่ะ ท่ามกลางแฟนๆและชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก พร้อมยังบอกอีกด้วยว่า เชื่อคุณเอนะ ผู้ชายแบบนั้นพอเจอผู้หญิงคนใหม่ก็ไป นางร้องไห้กลางรายการด้วย น่าสงสารเนอะ จริงเลยพี่เอ เข้าใจความรู้สึกพี่เลย กอดๆนะคะ ต้องตีให้ตายนะคะ เดี๋ยวมันจะย้อนกลับมาเล่นงานเราใหม่ ขึ้นชื่อว่างู เลี้ยงยังไงก็ไม่เชื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ